ครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่งขอความเป็นธรรมผ่าน ThaiPBS นะคะเพราะว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมเมื่อ สาม ปีที่แล้วที่เกาะสมุย ถึงแม้ตำรวจจะควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้ แต่ว่าไม่มีการดำเนินการไม่มีความคืบหน้าในเชิงกระบวนการยุติธรรมค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธิดารัตน์สินปักษาค่ะ
这个妻子骗钱，但是逼着我们来我就想
แม้จะผ่านมาเกือบสามปี แต่ครอบครัวนางหลินหลินสาวชาวจีนยังจำขั้นตอนการสอบสวน
跟爸爸回家。
และพูดถึงข้อสงสัยความผิดปกติจากการสอบสวนคดีนี้
其中有一项工，有一项，就是
ลินกัวเฮียงพ่อผู้เสียชีวิตเปิดเผยผ่านล่ามชาวจีน
在这我孩子被害之后，
ว่าปัจจุบันนายลินยูสามีของลูกสาว
在关于起。
และผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมถูกจับและจำคุกที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ในฐานความผิดฆาตกรรมนางเวโรนิก้าภรรยาอีกหนึ่งคน รวมทั้งเพื่อนของนางเวโรนิก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากนั้นหลบหนีคดีจนถูกจับได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษตามหมายจับตำรวจสากล แม้ว่านายยูลินผู้ต้องสงสัยจะถูกจับในคดีอื่นแล้ว แต่ทางครอบครัวนางลินลินยังมีคำถามถึงคดีฆาตกรรมที่เกาะสมุย ถึงความผิดปกติที่มีการโอนสำนวนการสอบสวนไปยังหลายหน่วยงาน และพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ สั่งไม่ฟ้อง แม้ตำรวจท้องที่สภ.เกาะสมุยยืนยันถึงหลักฐานและผลการชันสูตรสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ที่ระบุว่าเป็นการฆาตกรรม จนกระทั่งครอบครัวผู้เสียหายต้องยื่นฟ้องด้วยตัวเอง
ครับเรื่องนี้ตั้งแต่ผู้เสียหายเนี่ยนะครับได้เข้ามา ตรวจสอบการเสียชีวิตของลูกสาวที่ประเทศไทยนะครับเมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปรากฏว่าได้มีการทางผู้เสียหายเนี่ยได้มีการประสานงานกับทางพนักงานสอบสวนชุดเดิมมาโดยตลอด ซึ่งจากการได้พูดคุยและได้ประกอบการเจรจาเนี่ยนะครับก็ได้เห็นว่าพยานหลักฐานที่มีปรากฏอยู่ในชั้นสอบสวนเนี่ยค่อนข้างจะระบุตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างชัดเจนแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อมีการโอนสำนวนไปยังอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยพนักงานสอบสวนชุดใหม่เนี่ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องซึ่งเป็นที่แคลงใจของทางคุณพ่อในฐานะผู้เสียหายและทางสถานทูตจีนนะครับซึ่งได้ชี้แจง ถึงส่วนผมเนี่ยได้ชี้แจงสถานทูตจีนไปแล้วว่า เหตุที่พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรแต่ทางสถานทูตจีนก็ดีทางคุณพ่อก็ดีเนี่ยก็ได้ให้ผมเนี่ยยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดเกาะสมุย
ก่อนหน้านี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้ร้องเรียนผ่านหลายหน่วยงานแต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ล่าสุดคดีฆาตกรรมนี้สำนักงานอัยการสูงสุดจะเข้าร่วมเป็นโจทก์เพื่อประสานงานขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน ส่วนข้อเท็จจริงการตรวจสอบสำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ในขณะนั้นสั่งไม่ฟ้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีคำสั่งให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงพร้อมกับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ธิดารัตน์ สินปรึกษา ThaiPBS รายงาน
三十天就会经上大。